ไปครับผมเดี๋ยวพร้อมกับพบกับกลุ่มรถดำนาของเรานะครับตัวนี้จะเป็นโชว์ด้วยช่างก๊อฟนะครับผมเป็นActive SSP 55 นะครับของคูโบต้าอันนี้จะเป็นคูโบต้า กี่แถววะ5แถวนะครับผมพร้อมใช้งาน service สวยสวยๆนะครับผมตามมาตามมา ตามมาพร้อมกับ ตามพบกับอีสกินะครับผมอันนี้อีสกิตัวนี้เป็นอีสกิ5แถวเปิดหัวดำ อ้าวเฮียหัวดำมึงลืมเหรอหัวดำกดตรงนี้กด2ที่1 2เดินหน้าเลย นะครับ ตัวนี้เป็นอีสกินะครับผมสวยๆนะครับตัวนี้เป็นหว่านปุ๋ยได้นะครับผมพร้อมใช้งาน service เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นระบบหัวดำนะมีระบบหยุดได้ด้วยนะครับอันนี้นะครับผมไปต่อมา สั้นมา อ่ะก๊อฟมึงไม่มาล่ะ มาคันนี้เป็นพิโกโลนะครับผมอันนี้เป็นพิโกโลสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวพิโกโลนะครับผมมึงต้องไปนี่ก่อนดันนี้มาเฮ้ยเดี๋ยว ปึ๊บนะแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับลูกน้องผมแต่ละคนจำไม่ได้ครับปึ๊บไป นะครับผม นี่ครับพิโกโลคันนี้ถูกมากนะครับผม 27,000 บาทนะครับผม 27,000 บาทนะครับพร้อม service ใช้งานได้เลยนะตัวนี้เป็นพิโกโล4แถวดำนะฮะต่อไปครับเอามาดิเข้ามา อีกคันนะครับเป็นมิตซูบิชินะครับผม ทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมิตซูบิชินะครับผม โอ้โหวิ่งอย่างเร็วนะครับผมออกตัวมิตซูบิชิตัวเล็กนะครับเห็นอย่างนี้นะครับตัวเบานะครับผม ตัวเราตัวนี้เครื่องยนต์4แรงม้าครับผมใครอยากได้แบบนี้นะครับผมสวยๆนะครับนะ4แถวดำนะครับตัวนี้ นะครับผม4แถวดำตัวนี้ เป็นมิตซูบิชิ4แถวดำราคา 27,000 บาทเหมือนกันนะครับผมมาหน้ามืดไปเลยนะครับผม มาเข้ามานะครับ ดันหน้ามาตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวลูกน้องลืมแป๊บนึงต้าเดี๋ยว กดลงก่อน ปึ๊บหยุดกดขึ้น กดหยุดตัวนี้ แล้วดำ กดดำแล้วกดดำปุ่มเขียวดันหน้าได้เลยไปเลย เดินหน้าปล่อยเบรกดิปล่อยเบรกนั่นแหละปล่อยเบรกเดินหน้าไป ไป มึงใส่เกียร์ยังวะอ๋อไม่ใส่เกียร์เหยียบครับใส่เกียร์ตัวล่างนะ ไปเดินหน้ามา มาเร็วลงมา ตัวนี้เป็น8แถวนะครับ8แถวดำอีสกินะครับเครื่องยนต์ดีเซล กูลืมภาคเลย ขอโทษทีฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมตัวนี้เป็น3สูบดีเซล10 22แรงม้าดีเซลนะครับผมมีตัวปั่นตัวล่างให้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะนี่อย่างนี้นะครับผมนี่อย่างนี้เลย นะมีปั่นเรียงกันจมให้นะครับมีหัวดำทั้งหมด8แถวนะครับผม นี่1 2 4 6 8นะครับหัวดำ8แถวนะครับอันนี้คือมีตัวหว่านปุ๋ยให้ด้วยนะครับผมอันนี้ ต่อมาเป็นยังมีคูโบต้านะครับผมแล้วก็ จำไม่ได้แล้วงานเร็วจัดนะครับผมลืม ต่อไปเป็นคูโบต้า Active นะครับผมเป็น Active Lambo 4 แถวนะครับ SPA SPA พร้อมชุดหว่านปุ๋ยทำนาหยอดได้นะครับอันนี้นาหยอดได้ SP มึงขับซะเร็วเลยโอ้ยนะฮะอันนี้นะครับเป็นหมวกหัวดำมีที่หว่านปุ๋ยด้วยนะครับผม ไปแล้วไปแล้วนะครับ ตัวหว่านปุ๋ยเรายกขึ้นได้ลงได้นะครับผมมาต่อมาตัวเล็กอีกตัวหนึ่งครับผม อ้าว มา ตัวนี้เป็นยันมานะครับผม ยันมาตัวนี้เป็น4เป็น5แถวนะครับผม เป็น5แถวนะครับผมตัวนี้เป็น2 step ตบไปตบไปตบไป เหยียบคลัตช์ โอเคนี่แหละครับไปตบไปมี3เกียร์ เกียร์2ไป1ไปเกียร์1เกียร์1นี่เป็น1 2 3เกียร์แล้วแต่หัวดำอยากได้ถี่ก็ตัวนี้ข้อดีคือสามารถดำได้โคตรถี่นะครับเพราะจะไวมากเพราะมีหมด3เกียร์นะครับผม นะฮะอันนี้ ไปไวๆนะครับผมนี่ ตัวนี้จะเอาอีกคันมาเลยแล้ววนเข้า มึงก็เร่งเครื่องดิเหยียบคลัตช์ ปึ๊บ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 นี่ไปไป ไปเลยนี่ครับผมนี่ RR55 นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเค ไอ จะติดกันไหมเนี่ย <laughs> อีก2คันแม่งสตาร์ทไม่ติด อะไรก๊อฟเมื่อกี้ยังติดอยู่เลย ก๊อฟมึงยังไม่ใช่มันสตาร์ทจะติดได้ยังไงเราก็อยู่ยังไม่อยู่ control อ้าวอยู่ control ก่อนสตาร์ท ติดเลยตายเลยโอ้โหก๊อฟเอ้ยปล่อย control ปล่อย control ตัวฟ้าตัวนั้นแหละแล้วมาเลยมาเลย แค่นี้หัวเราทำงานแล้ว นี่เลยตบตัวนี้ลงปึ๊บปึ๊บไป แค่นี้ทำงานแล้วอ้าวสตาร์ทใหม่ มาเลยตามมาเลย นะครับผมอันนี้คือเรามาให้เกษตรกรชาวนานะครับ ที่ทำนามีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ผมข้าวพร้อมปนนะครับแล้วก็ใครมือใหม่หัดขับก็มาทดสอบได้นะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้4แถวนะครับ ผมอยู่ที่ 27,000 บาทและตัวอื่นจำราคาไม่ได้แล้ว นะครับแล้วก็ตัวนี้5แถวนะครับ5แถวนะครับ ตัวนี้ใหม่มากนะครับ ออกจากศูนย์เลยนะครับ ผมนะนี่ฮะเป็น P22 นะครับระบบ5ดำนะครับ ผม5แถวตัวโคตรสวยนะครับ ผมนี่ ดำอย่างนิ่มนะครับ ผมนี่5แถวสวยมากนะครับ ตัวนี้ นะครับผม ลืม5แถวจำราคาไม่ได้ อยู่ที่ 68,000 บาทนะครับ5แถวนะครับไอ้4แถวนะครับ 27,000 บาทครับเป็นยันมานะครับผมอันนี้เป็นยันมาอ้าวไมโครโฟนติดไหมเนี่ยต่อมาก็ยังมีอีสกินะครับกับมิตซูบิชินะครับผม นะกี่คันแล้ววะลืม นะกี่คันแล้วไม่รู้จะไม่ได้นะฮะ ตัวนี้เป็นอีสกินะครับ PE ตาเดี๋ยว ตัวนี้เป็น PE นะครับผมเป็น PE ยังไม่ลงนะครับผมตอนนี้ก็ใช้วิธีการ ตบลงไปปับปับเดี๋ยวปึ๊บ ล็อกก่อน ล็อกตัวนี้นะปึ๊บแล้วก็ตบลงไปไปเดินหน้า เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน อ๋อโลหัวดำลืมทำงานนะครับผม อีกข้างหนึ่ง อีกสองตัว ไป เดี๋ยวเช็คอีกทีนะครับหัวดำทำงานแค่5หัวนะครับสายสลิงไม่ตึงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คให้ใหม่นะครับผม โอเคอันนี้เป็นยันอีสกินะครับมีที่วันปุ๋ยนะครับ5แถวนะครับผม โอเค ต้าก๊อฟขับเดี๋ยวพอแล้วหมดแล้วขับเข้าเลย นะตัวนี้เป็นตัวมิตซูบิชิ4แถวนะครับตัวนี้อะไรวะ Sweet Lady นะครับ Sweet Lady AP2 นะครับผม อันนี้เป็น AP2 นะตัวนี้เป็นตัว4แถวหัวดำเดี่ยวนะครับผมดำได้ที่อยู่ประมาณ14เซนนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับนะตัวนี้อยู่ที่ เท่าไหร่วะ 49,000 บาทนะครับ 49,000 บาทนะครับสำหรับมิตซูบิชิสตาร์ทมือนะมีไดสตาร์ทนะครับผมนะ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วเปล่า มาเลยก๊อฟเข้าเลย